สุกแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกิน เพราะว่าข้างในบางทีอาจจะมีเจ้าของ ข้างนอกก็ยังมามีเจ้าของอีก สุดท้ายคนปลูกไม่ต้องกินนะคะ เจ้าของข้างนอกก็คือนี่ นี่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  เบิ่งตี ข้างในก็อาจจะมีหนอนนะคะ แต่ข้างนอกก็มีมด กำลังก่อตัว กำลังสร้างบ้านอยู่ ขอชิมจักหน่วยเนี่ยนะ เบิ่งว่าข้างในมีหนอนบ่ ขอหน่อยได้ไหม จะลองดู จะลองดู ข้างในมีเจ้าของไหม ข้างนอกนี่มีแล้วตอนนี้ ก่อรังสร้างบ้านแล้วนี่ ก่อรังสร้างบ้านแล้วนี่ แล้วนี่ แล้วนี่ อมเปรี้ยวอมหวาน รสชาติอร่อย แต่ข้างในก็น่าจะมีเจ้าของ ข้างนอกก็มีแล้ว ดูด้านนี้นะคะ ดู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  อืม ถ้าไม่มีเจ้าของข้างใน ถ้าไม่มีเจ้าของข้างนอก อร่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวาน พุทราบ้านนี้อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยอร่อยจ้า นี่ค่ะ กำลังสุกเต็มที่เลย ลองดูไหม นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เพิ่นจะมีเจ้าของจอง แต่ว่ารสชาติอร่อยอร่อยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน เสียดายอีหลี บ่รู้ว่าจะแก้วิธีใดค่ะ อืม ข้างบนยิ่งดก กำลังสุก กำลังพอดีกินนะคะ พุ้นนะ อันนี้ก็สิมีเจ้าของคือกันบ่จ๊ะ บาดนี้ถ้าเราอยากชิมว่าข้างในบ่มีอิหยังต้องเป็นลูกลักษณะจั่งซี้นะคะ บ่ทันได้ บ่ทันได้แก่ บ่ทันได้สุกเต็มที่ บ่ทันได้พออยากพอกินเรา นี่ เราจะชิมแล้วจะไม่มีหนอนข้างใน แต่พอลูกพอที่เราน่าจะเก็บกินได้นี่แบบนี้นะ เพิ่นสิมีหนอนข้างในเด้อค่ะ ขอ ขอมดดูสักลูกดีไหม ขอมดดูสักลูกหน่อยนะ อย่าหวงนะ ขอหน่อยนะ คุณนะ ห้างมดแดง ขอหน่อยเด้อ อย่าหวง อย่าหวง โอ้ย มดกัด จะลองลูกนี้ดูนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จะมี อันนี้ อันนี้นอน หรือนอนตายแล้วบ่นอน แต่ว่าเนื้อเขาก็จะฉ่ำ สวยนะคะ เป็นตาแซ่บ แตะถือลิ้นเมื่อกี้นี่หวาน อมเปรี้ยวอมหวาน อืม น่าอร่อย แต่ว่า ตัวนี้หนอนไม่มีนะคะ หนอนบ่มี แต่ว่าเป็น เป็นแมงข้างในน่ะเนาะค่ะ ที่วางไว้ข้างในมันอาจจะเคยมีหนอนอยู่แล้วนะคะ เขาหยานหมดบ่ ทำอะไรฮัลโหลเอ้ย อืม ยิ้มสวยๆ สวัสดีนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ